สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ วิชาดนตรีนาฏศิลป์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง กับคุณครูนัทนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร ไปเรียนกันเลยค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้คือ เรื่องการกำเนิดของเสียง เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ การกำเนิดของเสียง คือเสียงที่อยู่รอบๆตัวเรา มีมากมายหลายเสียง โดยเสียงต่างๆเหล่านี้มาจากแหล่งกำเนิดเสียงที่แตกต่างกัน จำแนกออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือ หนึ่ง เสียงที่เกิดจากธรรมชาติ สอง เสียงที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้น เสียงที่เกิดจากธรรมชาติ เป็นเสียงที่เกิดจากแหล่งธรรมชาติต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา เช่น
เสียงลูกไก่ เสียงกบ เสียงลิง เสียงฝนตก เสียงฟ้าผ่า
เสียงที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้น เป็นเสียงที่มนุษย์สร้างสิ่งของ เครื่องดนตรี เครื่องใช้ต่างๆขึ้น หรือเกิดจากเสียงของมนุษย์นั่นเอง เช่น
เสียงรถไฟ เสียงดนตรี เสียงหัวเราะ
เสียงโทรศัพท์ เสียงปรบมือ เสียงแก้วแตก เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน เรียนกันไปแล้วสามารถจำแนกแหล่งกำเนิดเสียงได้ไหมเอ่ย วันนี้คุณครูนัทมีแบบทดสอบให้นักเรียนทั้งหมด สิบ ข้อ ลองไปทดสอบกันดูค่ะ ไปกันเลย
ข้อที่หนึ่ง เสียงที่ได้ยินคือเสียงอะไรเอ่ย ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า ข้อหก ข้อเจ็ด ข้อแปด ข้อเก้า ข้อสิบ
ทำแบบทดสอบกันเสร็จแล้ว ให้นักเรียนเขียนคำตอบลงในสมุด แล้วอย่าลืมส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ พบกันใหม่ในบทเรียนหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ